เฮ้ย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 โอ้ยมันไม่ใช่โปรแบบนั้นนี่มันโปรวิ่งไวอ่ะทุกคนมันเกินไปมันเกินไปมันเกินไปโอ้ ผมให้ย่ามาดูก็ยังรู้ว่าโปรจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับที่เราโดนอะไรก็ไม่รู้นะครับวิ่งแบบโอ้โห fast speed จัดแต่ว่าผมไม่อ่านคอมเมนต์นะครับว่าเฮ้ยพี่มันไม่ได้โปรนะเขาแค่อัปเกรดสายวิ่งไวมาขั้นสุดนะครับก็เลยวิ่งไวขนาดนั้นนะ <laughs> เอาละวันนี้หลังจากคลิปก่อนผมไปศึกษามานะครับแล้วก็เดี๋ยวเรานะครับจะไปอัพ speed เต็มเพราะว่าเรามี gem อยู่ทั้งหมดนะครับ 1,090,000ครับผม <laughs> เก็บมาทั้งชีวิตเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่ามันโปรหรือไม่โปรผมคิดว่าโปร วิ่งไวเกินทุกคน ซึ่งอ่ะเรามาลองดูกันนะครับถ้าสมมุติผมใช้ gem เยอะขนาดนี้ไปสุดแล้วเนี่ยเขาจะวิ่งเร็วเท่ากับในคลิปหรือเปล่าซึ่งจะพิสูจน์เลยนะครับว่าพี่แกโปรจริงๆ <laughs> แต่ว่าผมก็ไม่รู้นะว่าพี่แกโปรหรือว่าอะไรก็ไม่รู้วิ่งไวแบบโอ้ ใครจะวิ่งหนีได้ <laughs> แต่ว่าถ้าเรายิงแม่นๆก็น่าจะสู้ได้อยู่นะทุกคนสำหรับสายขั้นสุดของเรานะครับแต่ว่าด้วยความที่ในคลิปคือล็อก <laughs> ในคลิปก่อนคือล็อกจัดเลยครับเจอวิ่งไวขนาดนั้นตกใจหัวใจตกไปอยู่ตาตุ่มโอ้โหกูสาฟาร์มทั้งชีวิตตั้ง300กว่าเลเวลตายเรียบร้อยเอาล่ะวันนี้1 ล้าน gem เรามาอัพสายที่แบบ <laughs> เราจะไปสุดเลยก็คือ speed ครับผม speed แล้วก็การอัปเกรดของเขาเนี่ยก็คือเขาจะใช้เป็นรถถังที่ไม่ได้เป็นสายชนเฉพาะแต่ว่าเป็นสาย boost นะทุกคนนะผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมมันสาย boost วิ่งไวขนาดนั้นเดี๋ยวลองดูอัพตามทุกอย่างนะครับดูสิว่า <laughs> เราจะไปสุดเหมือนเขาหรือเปล่าเอาละเปิดเสียงหน่อยแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับเรามี speed potion ด้วยนะฮะทำให้การวิ่งของเราเนี่ย วิ่งเร็วคูณ2นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะยัด potion ไปเพิ่มนะฮะอ้าวตรงนี้ก็ potion เดียวกันนะครับทุกคนก็คือเจ้าส่วนของ potion เนี่ยคือเราไปสุดแล้วนะครับตอนนี้ก็คือไม่มี potion ลับอะไรพวกนั้นนะมีแค่นี้นะครับสำหรับ potion speed ของเรานะฮะซึ่ง5ชั่วโมงทุกคน <laughs> ฟาร์มมาเยอะนะครับเกมนี้เฮ้ยโอ้ FC เยอะเลยขอบคุณมากเอาละ FC มาดูพร้อมกันนะครับว่าเขาโปรหรืออะไรกันแน่ <laughs> วิ่งไวจะจัดอ่ะเราอัพ speed เลยนะครับรอบแรกเฮ้ยโอ้ยังอัพ speed ได้ต่อเหรอทุกคน โอเคเหลือ500,000 <laughs> หายไปไวจัดนะครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยว Robux กันสักนิดหนึ่งนะครับทุกคนดูสิ ครั้งแรกโอ้โหครั้งต่อไปครับ โอเคพอน่าจะ Robux ได้เรื่อยๆนะครับไม่มีวันหมดนะฮะโอเคอันนี้คือส่วนของ speed น่าจะสุดนะฮะเราจะเอาส่วนต่อไปก็คือเลือดเยอะขึ้นเลือดเยอะขึ้นเฮ้ยโห1 ล้านเดี๋ยว เอา body damage ด้วยนะครับเฮ้ย1 ล้านไม่พอเหรอเหลือ300,000แล้วครับทุกคนแป๊บเดียวเฮ้ยแต่ว่า regen เลือดนะครับเต็มเรียบร้อยเย้อย่างน้อยก็เต็มสักอันหนึ่งแล้วก็เหลืออันสุดท้ายนะครับคือเจ้า Make Health Cap นะครับหรือว่าเลือดเขาจะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ โอ้ยังไปต่ออีกโอ้ โอเค <laughs> ยังไปต่ออีกนิดนึงนะครับสำหรับเลือดของเขานะทุกคนนะอ่ะ เลือดนี้น่าจะสำคัญนะครับสำคัญกว่าเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอัดเลือดเข้าไปเยอะๆเลยแล้วกันนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ Robux จัดไปเกือบพันเรียบร้อยนะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวเราอยากลองดูนะทุกคนนะว่ามันจะเทพเหมือนที่เขาเล่นกันหรือเปล่า <laughs> speed คือสุดๆแล้วอะนะครับถ้าสุดกว่านี้ก็คืออีก1,000 Robux นะครับซึ่งไม่น่าจะเพิ่มเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวลองไปลงเล่นดูนะครับซึ่งตอนนี้เราขาดอีก 150,000 gem นะครับจะได้ max เลือดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวระหว่างเล่นเดี๋ยวเราจะเก็บ gem ไปด้วยแล้วก็จะเก็บคะแนนแต้มข้างบนเนี่ย1แต้มนะครับเผื่อมาอัพส่วนของตรงนี้นะฮะเมื่อเรา gem ครบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ครั้งก่อนเนี่ยเราก็เก็บตรงนี้นะครับนี่ gem ครบเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเรายังมีอีกกี่ขั้นนะครับถึงจะได้ gem เพราะว่าเราจะได้แบบเอามาอัปเกรดนะครับก็คือขั้นต่อไปทุกคน 90,000 gem นะครับเพราะฉะนั้นผมเก็บ gem แบบชนคนกันเองอะทุกคนแค่ 50,000 gem ง่ายๆนะครับโอเค ถึงเลยไหมโอ้ไม่ถึงเดี๋ยวต้องไปฆ่าคนครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าซึ่งเดี๋ยวเราจะลองดูก่อนนะครับว่าเขาใช้สายอะไรนะฮะที่ผมไปเห็นมานะครับอย่างแรกเนี่ยเขาอัพเป็นแบบ สองแฉกทุกคน น่าจะอันนี้ เดี๋ยวดูนิดนึงนะนี่เฮ้แบบนี้ทุกคนนี่อะไรเวล42 <laughs> แค่นี้ทุกคนเขาเล่นแค่นี้นะครับสายนี้ใช่ไหมทุกคนน่าจะสายนี้นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูชัดๆนะครับว่าเขาเนี่ยอัพยังไงบ้างนะฮะซึ่งฉากนี้ทุกคนดูนะเขาจะเป็นเริ่มต้นมาใช่ไหมจะกลายเป็น2แฉก สองฝั่งแล้วก็ฮะ <laughs> กลายไปแบบนี้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวกลายแบบนี้แล้วก็ ไปแยกซ้ายแยกขวานิดนึงนะครับแล้วก็นี่ขั้นสุดท้ายเรียบร้อยนะครับนี่ทุกคนประมาณนี้ทุกคนอ๋อแสดงว่าต้องไปแบบอย่างนี้ก่อนแล้วก็นี่แยกอันนี้แล้วก็แค่นี้ทุกคนอ๋อ <laughs> และเขาไม่ได้อัพต่อนะทุกคนนะเขาจะใช้เจ้าตัวของ rocket เนี่ยยาวๆนะครับโอเคเดี๋ยวลองไปทำตามดูนะครับนี่คือสายชนเวอร์ชั่นใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปซื้อแบบเป็นแสน gem หรือว่าโอ้ยเดี๋ยวอันใหม่เฮ้ยอันใหม่ โอ้เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวไปคลิปหน้านะครับอันใหม่เดี๋ยวมาวัดกันดูนะฮะว่าเจ้าสายบั๊กนะครับที่แบบวิ่งไวเหมือนที่ดูต้นคลิปกับอันใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับอัปเดตใหม่นี่ทุกคนอ๋อเป็นหนาม <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้านะทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวเราอัพไปเต็มให้หมดแล้วเรียบร้อยนะตอนนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจัดกันนะครับมาวัดกันดูว่าอันไหนเทพกว่าแต่ว่า เราก็เอามาทำตามบั๊กก่อน FC มาตามมาเราไปเมกากันโอเคแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยไม่ได้เก็บเลเวลได้เยอะเท่าไหร่ทุกคนนี่ผมเวลแค่30เองนะครับทุกคน อ๋อเขาต้องเวล42ก่อนอันนี้แล้วก็แยกครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องเก็บเวลก่อนคือผมก็โดนชนนะครับก็เลยไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะเราจะ อัพ speed ก่อนนะทุกคนนะ speed แล้วก็อันนี้โอเคอัพตามนี้ทุกคนอัพแค่4อย่างนะครับอันอื่นไม่ต้องนะ โอเค speed เอาให้สุดอันนี้คือความเร็ว speed เฮ้ยมันก็ไวนะ <laughs> ไอ้ไวอยู่ทุกคนไปเล่นไป โอ้ไวอยู่ไวอยู่ครับ แป๊บนึงนะผมต้องการใครสักคนเนี่ยเวลใครสักคนหนึ่งครับที่ต้องการที่จะแบบไปชนเขาดูดิ โอเคโอเค ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว วันนี้วันนี้เย้ โอเค <laughs> เลเวลคืนมาเล็กน้อยครับทุกคนโอเคเราจะเอา max ให้เต็มอ๋อนี่ไงพอตัวใหญ่ปุ๊บจะเริ่มเดินช้านะฮะ โอเคผมว่าแล้วว่าทำไมเขาอัพแค่เวลน้อยๆนะครับ ผมวิ่งไวๆนิดนึงโอเคเดี๋ยวรอชนต่อนะครับทุกคนโอ้นี่ไงทุกคนนี่ไงเจ้าสายนี้ทุกคนโอ้โหชนทีเดียวแบบ โอ้นี่ไง <laughs> คนเล่นกับเพียบเลยทุกคน เฮ้ยอย่ามายั่วผม อย่ามายั่วผม โอ้ยเป็นอะไรเนี่ย <laughs> นึกว่าเรือโอ้โหสะพายเป็นคลื่นเลย <laughs> เดี๋ยวเราลองดูนะทุกคนนะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้ตัวหนึ่งครับทุกคนหวานเจี๊ยบ <laughs> เราอัพสายวิ่งไวต่อโอเคหาต่อหาต่อหาเหยื่อต่อ ที่ห้าที่ห้าโอเคโอ้โหได้ครับและตอนนี้เรามา rocket ครับทุกคนโอ้โหนี่ครับ <laughs> ไม่ต้องไปไหนแล้วเย้ <laughs> พุ่งไปอ๋อเขาพุ่งไปข้างหน้านิดนึงทุกคนดูเฮ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษไปไปไป เฮ้ย โอ้ โอเคผมอัพวิ่งเร็วอย่างเดียวนะครับทุกคนเอาละตอนนี้วิ่งเร็วมาแล้วครับเร็วระดับหนึ่งเลยนะทุกคนนะ <laughs> แต่เขาก็โอ้เป็นลูกซองเลยทุกคนโอเคไป โอเคแรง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 ลูกซองแรงมากครับทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราวิ่งหนีก่อนดีกว่าไม่รอดล็อกไม่รอดล็อก โอเคผมนี่แหละไม่รอดล็อกทำไมมันแรงขนาดนี้ <laughs> ไปดีกว่า <laughs> พุ่งไปพุ่งไปพุ่ง speed <laughs> วิ่งไวมากเลยทุกคนดูโอ้ยแสบตา <laughs> พุ่ง speed สุดๆแอนไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว อ้าว เอาเน็ต ping เน็ต ping เฉย โอ้ย โอ้เกือบตายแล้วผมว่าเขาโปรอยู่ดีนะมันก็ไม่ได้ไวเหมือนในคลิปนะทุกคน <laughs> ในคลิปนี่คือไวจัดๆง่ายสามทาง แค่ไม่รอดแน่ปิ้ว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 ตายนี่เรียบร้อยวิ่งไวต่อโอเคยังวิ่งไวได้ต่อนะครับ อุ้ยเจอคนตีแรงมากทุกคนตีแรงเฮ้ยทำไมวิ่งเร็วเท่าเราเลยอ่ะ อะไรเนี่ยโอเคเล่นใหม่แป๊บโอ้ทุกคนวิ่งไวมาก คือถ้าเป็นตัวที่ไม่ใหญ่อ่ะวิ่งไวมากๆครับทุกคน เนี่ยตัวเล็กๆนะครับโอ้ดู1 2 3นี่คือใช้สายชนหมดเลยอ่ะทุกคน โอ้อยากได้สุดบ้าทุกคน คุณวิ่งตามผมไม่ทันหรอก อุ้ยแต่ว่าอ๋อเขายิงเป็นสายยิงรัวด้วยทุกคนดูยิงรัวมากเลย คือต้องเล่นยังไงทำไมถึงวิ่งไวขนาดนั้นหรือว่าต้องอัพยิงรัวด้วย <laughs> น่าสนใจทุกคนวิจัยก่อนวิจัยก่อนโอ้สายยิงรัวอย่างนี้หวานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบทุกคนโอเค โอเคโอเค โอเคทุกคน <laughs> ช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วยโอ้โห มันเล่นยากมากเลยเอา Robux อะเอามาสิ โอเคโอ้วิ่งอย่างไวทุกคนดู <laughs> โอ้โหตัวเล็กปุ๊บวิ่งไวจัดๆโอเคเดี๋ยวผมหาที่หนึ่งก่อน เจอแล้วเจอผมเจอที่หนึ่งทุกคนขอกินขอกินขอกินงำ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 ผมได้ครับผมได้เวลครับผมได้เวลครับแล้วผมหนีครับ <laughs> เฮ้ยโอ้เดี๋ยว เวล115 150เลยเหรอโอเคครับโอเคครับโอเคครับโอเค โอเคครับโอเคครับลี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 โอ้โหเดี๋ยว ชนถูกคนทีเดียวอันนี้อัพเต็มเรียบร้อยนะครับ speed <laughs> ชนถูกคนปุ๊บเรียบร้อย <laughs> ที่หนึ่งเลยทุกคนเอาดีๆโอ้โหผมว่านะกลายเป็นตัวเล็กแล้วก็วิ่งชนทุกคนดีกว่า <laughs> กลายแบบว่าชนแบบชนตัวเก่งๆอ่ะทุกคนโอ้โห เดี๋ยวนะเราวิ่งไวมากเลยใช่ไหมตอนนี้ เห็นผมโอ้ยโอเคโอเคอันนี้งำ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 อร่อยโอ้ แรงมากทุกคนตอนนี้ผมแรงมากแล้วดูวิ่งคือไปสุดเลยครับทุกคนตอนนี้ดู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 โอ้โห วิ่งไวมากเฮ้ยสายวิ่งเหมือนกันดูสิ โอ้ยชนนะดิชนกันดิ ผมชนะครับชนยังไงผมก็ชนะครับเรียบร้อยแสนกว่า <laughs> ได้มาอีกแสนกว่าทุกคน <laughs> ไอ้สายวิ่งเร็วนี่วิ่งเร็วจัดๆทุกคนดู <laughs> แล้วยิงแบบถ้าเรายิงรัวแล้วทุกคนมันจะพุ่งไปเร็วขึ้น ใครตาย <laughs> ใครโดนกระสุนผมตายเนี่ยมันจะเร็วขึ้นไหมเนี่ย ทุกคนน่าสนใจเดี๋ยวลองออกเกมดูนะเดี๋ยวลองเดี๋ยวแป๊บนึงนะไหนๆก็ที่หนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราเก็บเวลแป๊บหนึ่งอีกนิดนึงทุกคนคนนี้ไม่รอดเรียบร้อยครับอ๋อผมซื้อ speed boost คูณ2มาด้วยเหรอเนี่ย attack กับ speed คือแบบวิ่งไวกว่าเดิมอีกอะRobux ครับตรงนี้อ๋อเข้าใจแล้วมันคือ Robux ครับ <laughs> มันคือ Robux ครับทุกคน <laughs> ว่าอยู่ว่าทำไม damage มันแรงคูณ4แล้วอะทุกคนตอนนี้โอ้โห Robux ล้วนๆเลยนี่หว่า <laughs> ว่าอยู่ว่าทำไมเราเก่งขนาดนี้โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่3กันครับทุกคนแล้วก็หาทุกคนอะชนหมดอะตอนนี้โอ้โหดูคนนี้จะวิ่งชนคนอื่นเขามานี่มานี่ แกไม่รอดแน่นอน เรียบร้อย เฮ้ยทำไมผมวิ่งไม่ทันเขา <laughs> เขาตัวเล็กกว่ามั้งวิ่งไม่ทันครับเมื่อกี้ อ๋อเขายิงรัวทุกคนอ๋อเขาอัพยิงรัวมาด้วยเขาก็เลยแบบ วิ่งไวกว่าผมเหรอ เนี่ยทุกคนดูเรายิงช้ามาก <laughs> เขายิงรัวเขาเลยวิ่งเร็วครับ โอเคเดี๋ยวเราออกเกมไปนะครับตุด <laughs> หมุนกันอยู่อย่างเงี้ยอะทั้งปีทั้งชาติอะ <laughs> ตามไม่ทันอะ ตัวอะไรตัวอะไรครับตัวอะไร <laughs> ตัวอะไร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 ทำไมมันใหญ่ๆนี่โอ้โหทุกคนดูผมวิ่งตามเขาไม่ทันโอ้โหนี่ดิพอวิ่งทันเราก็โหดกว่านะครับทุกคน แต่ว่าส่วนใหญ่จะวิ่งตามเขาไม่ทันครับเขายิงรัวเง กระสุนเงอ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอเคโอเค นี่ <laughs> โอ้โหตัวอะไรเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรนี่เราแบ่งเลเวลอ่ะนี่เราได้เริ่มใหม่ด้วยนะครับ <laughs> จริงๆก็คือตายนั่นแหละเราต้องอัพแบบ speed ทุกคนอ่ะ speed นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวเราอัพเป็น fire rate ยิงรัว ยิงรัวด้วย แล้วก็ body อ่ะ body แรงขึ้นแล้วก็เลือดเยอะขึ้นนะครับ เนาะประมาณนี้น่าจะประมาณนี้ทุกคนอันนี้คือไปสุดไปสุด โอเคอันนี้คือไปสุดแบบ <laughs> สุดๆอะทุกคนนะครับดูแล้วก็ fire rate นี่คือไปสุดแล้วเหมือนกันนะครับทุกคนยิงรัวมากๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะอัพเป็น สองแฉกแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ ดูดิไวขึ้นไหม ก็ไวนะทุกคนนะ <laughs> ยิงรัวขึ้นนะทุกคนดูยิงรัวแล้ว speed ขึ้นนะครับเดี๋ยวถ้าเราอัด Robux เข้าไปอีกดูสิ มันจะไวขึ้นแค่ไหนนะครับ speed มาอีก8 นาที ครับผม <laughs> โอ้โหเดี๋ยวไม่ไวมาก โอ้มันไวแบบนี้เลยครับทุกคนตอนนี้ผมอัพมาเร็วขั้นสุด <laughs> ปาดหน้าไอตัวใหญ่เมื่อกี้แกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่นอน โอเคผมไม่รอดเอง <laughs> อะไรเนี่ยทำไมมันเป็นแบบนี้ คือ ครับผม มา ฮะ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 อะไรอะไรอะไร <laughs> บ้าอำนาจบ้าอำนาจ <laughs> อะไรฮะอะไร อะไรอะไรฮะฮะฮะไหนใครอีกใครอีกไหน <laughs> บ้าอำนาจตอนนี้ไอ้เจ้าตัวใหญ่ไปไหนละโอ้ตัวใหญ่ออกเกมมา เฮ้ยคลั่งคลั่งตอนนี้คลั่งคลั่งมาก <laughs> คลั่งเลิกชนเลิกเลิกชนเลิกชนเลิกชน แล้วมายิงเลิก เลิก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  เลิกชน เอาละตอนนี้ใครหน้าไหนก็เข้ามาได้เลย เอา FC เรานี่วะโทษที เฮ้ยทุกคนดู <laughs> สายที่เราเล่นเมื่อกี้เวล354กับ สายยิงรัวสายยิงใหญ่ sniper ทุกคนเวล200ไหนดูดิดูดิฮะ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 ไอพวกสายชนนะสาย ไหนอาการมันเป็นยังไงทุกคนอันดับ2ทุกคนอยู่ข้างหน้าเรา นั่นนั่น <laughs> สร้างลูกบอลอะไรในอาการมันเป็นยังไงบอกหมอสิ ไม่ไหวแล้ว <laughs> บ้าอำนาจ <laughs> พอกันที มันช่างเหนื่อยซะเหลือเกิน พอกันที1 ล้านครับมาอีกมาอีก20,000มาอีกที่หนึ่งเราต้องฆ่าที่หนึ่งเพื่อประกาศศักดานะครับว่าสายนี้เก่งกว่าพอกันที <laughs> พอกันทีตอนนี้ที่หนึ่งอยู่ไหนมาเด้เวลต้อง354อยู่ไหน โอเคโอเคคนนี้ FC เราแกเวล65แต่แกไม่รอดแน่ตายซะ ไอ้บักบอบ เฮ้ย ที่หนึ่ง แกมานี่มานี่ซะที่หนึ่ง มาแล้วแกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ <laughs> แกไม่รอดแน่ บักบอบ จะวิ่งเร็วสักแค่ไหน แมปมันก็ตันแค่นี้แหละ ผมจะ ปิดกรอบเขาทุกคน เราจะตัดนะครับ โอ้วิ่งไวเกินพี่ <laughs> มันสายนี้มันวิ่งเร็วจริงนะเมื่อกี้เราก็เล่นแล้ววิ่งเร็วจริงๆยังไงสายเลเซอร์ก็ดีกว่า <laughs> นี่ผมเวลแค่200เอ้าเขาไปโซโลบักทุกคน <laughs> เขาไปโซโลบักอะครับเอ๊ะ อย่างนี้หวานเจี๊ยบ <laughs> อย่างนี้หวานเจี๊ยบเลย <laughs> อ๋อ เอ้า ไอ้มาสาย Robux แต่ไอ้น่าจะคิดผิด โอ้ยรูปปากเลยเมื่อกี้ <laughs> ก็คือแบบเขามาตรงนี้คือผิดคิดผิดอะถ้าเขาวิ่งตรงก็คือรอดอะเราวิ่งไม่ทันนะครับ <laughs> แต่ทีนี้มาตรงนี้ปุ๊บเฮ้ยน้องแมวหวานเจี๊ยบเลย <laughs> วิ่งตามมาด้วยทุกคนคิดดู เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ โอ้คนนี้ก็เข้า Robux มาได้โอเค FC เราเก่งมากเอาละผมจะให้โอกาสนะครับสายของผมเป็นรอบสุดท้ายเราเลเวล300นะครับตอนนี้ในที่สุดผมก็มาเวลโหดแล้วเราจะออกเกมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสายชนอีกแค่รอบเดียวเท่านั้นอันนี้คือสุดๆแล้วนะครับคือเวล300แล้วก็ไปขนาดนี้แล้วถ้ามันยังไม่เทพอีกพอ <laughs> เราจะเล่นแต่สายเลเซอร์ตลอดกาลนะครับเลข5เลข5เลข5โอเค speed นะครับอันนี้คือสุดแล้วนะทุกคนนะ เราหน้าสุดแล้วนะครับไม่มีสุดไปกว่านี้แน่นอน นะฮะเราจะวิ่งวิ่งวิ่งไว body damage ด้วยอ่ะ โอเคน่าจะสุดแค่นี้ทุกคนหรือว่าจริงๆแล้วเราอัพสายอื่นได้ดีกว่าเมื่อกี้เราอัพเลือดมากเกินไปใช่ไหมทุกคนอ่ะไม่เป็นไรทุกคน โอเคประมาณนี้แค่นี้พอ อันนี้คือความเร็วนะครับบวก Robux แล้วด้วย นะฮะแล้วก็ fire rate อ๋อต้องยิงด้วยอ๋อ <laughs> ต้องยิงด้วยทุกคนแล้วก็นี่คือ fire rate ไวมากๆก็คือยิงไวมากๆนะครับ Robux ด้วยก็ประมาณนี้ damage ถือว่าใช้ได้แต่ว่าไม่มี regen เลือดนะครับแต่ว่าเลือดเยอะมาก เฮ้ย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 มันไม่ใช่โปรแบบนั้นนี่มันโปรวิ่งไวอ่ะทุกคนมันเกินไปมันเกินไปมันเกินไปโอ้ แต่ว่า <laughs> แล้วแต่ว่าไอคลิปก่อนเนี่ยผมว่าเขาอาจจะโปรนะ หรือถ้าไม่โปรจริงก็คือแบบต้องเติม Robux มาแบบ หลักเกือบหมื่น Robux อะทุกคนแต่ว่าคิดว่าโปรนะทุกคนนะโอเคเร็วสุดได้ประมาณนี้ความเทพประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะแล้วก็ผมคิดว่าที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยอัปเดตมาใหม่เนี่ยสายชนน่าจะเทพกว่าด้วยนะครับเพราะว่าด้วยความที่เราไม่ต้องอัพ fire rate นะอันนี้คือต้องอัพนะครับเพื่อให้มันเร็วสุดๆแต่ว่าถ้าเป็นสายนู้คือจะไป body damage แล้วก็ regen เลือดได้สุดกว่านี้นะครับอ่ะผมคิดว่ายังไงตอนนี้ยังเลเซอร์ยังเก่งกว่าแน่นอน <laughs> แค่คลิปก่อนเราเจอโปรแค่นั้นเองหรือไม่ก็เจอการเติมที่แบบโหดโหดมากๆนะครับนะฮะโอเค งั้นเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องแมวตัวนี้ see you ครับบ๊ายบาย